ผู้ชายถูกดึงดูดเวลาเห็นผู้หญิงที่มี2สิ่งนี้ ขึ้นคอนเทนต์แบบนี้และหลายคนอาจจะแบบโอ้โหโค้ชเอ็มตอบไม่ยากเลยจะต้องประมาณ18บวกแน่นอนซึ่งอันนั้นมันก็อาจจะเป็นธรรมชาติของผู้ชายหลายๆคนนะครับแต่ผมไม่ได้พูดเรื่องนั้นผมกำลังจะพูดถึงเสน่ห์ที่คุณทุกคนมีและดึงดูดผู้ชายได้ดังนั้นนะครับไม่ใช่18บวกแต่อย่างไรโอเคกลับเข้ามาเรื่องของเราต่อดีกว่าผู้ชายจะถูกดึงดูดเข้าหาผู้หญิงที่มีลักษณะ2แบบนี้ยังไงบ้างครับข้อที่1เป็นตัวเองสูงวงเล็บน่าค้นหาซึ่งผู้หญิงที่เป็นตัวเองสูงก็อยู่ในวงเล็บอยู่แล้ว ก็คือน่าค้นหาอยู่แล้วผมคิดว่าไม่ใช่แค่ผู้หญิงฝ่ายเดียวผู้ชายก็เหมือนกันคุณเองเคยรู้สึกไหมว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้ทำไมดูไม่ได้หล่อมากนะแต่ดูน่าค้นหาอยากจะเข้าไปทำความรู้จักจังเลยอยากจะพูดคุย ดูเขามีอะไรมากๆกว่านั้นอีกอะไรประมาณนี้แต่ผู้ชายเขาจะมีอีกอย่างหนึ่งเพิ่มขึ้นมาก็คือ เขาอยากจะชนะด้วยเว้ยความรู้สึกแบบอยากจะชนะเล็กๆอยู่ในจิตใจเพราะฉะนั้นผู้ชายมักจะถูกดึงดูดเข้าหาผู้หญิงที่น่าค้นหาเป็นตัวเองสูงเขาจะรู้สึกว่าอยากจะเข้าไปใกล้ๆอยากจะชนะใจอยากจะได้ใจผู้หญิงคนนั้นจังเลยนะอยากจะพูดคุยอีกอยากจะลองจีบดูอยากจะลองหยอดคำหวานดูอะไรประมาณนี้นะครับและข้อที่2ก็คือ มีความยากนิดๆง่ายหน่อยๆยังไงคะโค้ชเอ็มเวลาผู้ชายไปจีบผู้หญิงสักคนนึงหรือว่าแอบมองผู้หญิงสักคนนึงเนี่ยวันนึงถ้าเกิดเขาไปคุยเขาไปจีบภายในวันสองวันก็ดูแบบดูเหมือนจะจีบได้แล้วอะอะไรทำนองเนี้ยก็คือมันง่ายไปอะไรที่ได้มาง่ายบางครั้งเขาจะไม่เห็นคุณค่าครับและเขาก็อาจจะเบื่อสิ่งนั้นได้ง่ายเช่นเดียวกับความรักที่เขาได้มาง่ายจากคุณแต่โค้ชเอ็มบอกว่า ยากนิดๆง่ายหน่อยๆยากนิดๆอะพอเข้าใจแล้วแต่ว่าง่ายหน่อยๆคืออะไรอะคำว่าง่ายหน่อยๆเนี่ยผมจะบอกงี้ อันดับแรกคือคุณต้องยากก่อน ให้มันดูเล่นตัวประมาณนั้นนะครับถ้านึกภาพออกนะก็คือเหมือนกับเราเล่นตัวนิดนึงถ้าอาจยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเขาขอคุณไปเดท สมมติคุยกันมาแล้วคบกันมาระดับนึงอ่ะสนิทกันระดับนึง วันนี้ไปกินข้าวกับเราที่นี่ไหมเธอชอบไม่ใช่เหรอผู้ชายก็หยอดมาผู้หญิงก็แบบได้จ้าอย่างนี้เหรอมันง่ายไปไงครับคุณจะต้องยากนิดนึงเดี๋ยวขอดูเวลาก่อนนะไม่รู้ว่าต้องไปช่วยคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะอาจจะต้อง conference กับอาจารย์อะไรทำนองเนี้ยนะครับคุณก็เขาเรียกว่าในใจอ่ะคุณบอกแหละว่าได้แน่นอนแต่คุณจะต้องใช้เทคนิคยากนิดๆดึงเอาไว้ก่อนแล้วผ่านไปอีกสักชั่วโมงนึงคุณอาจจะบอกว่าโอเค ไปได้นะแต่ว่าไปได้ประมาณสักชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยคุณก็อ้างไปในทำนองนั้นนะครับนี่คือเทคนิคนะครับแต่เทคนิคเพิ่มเติมก็คือง่ายหน่อยๆคืออะไร คำว่าง่ายหน่อยๆคือ คุณต้องใช้ยากก่อนแต่ก็โอเคได้ ผู้ชายจะรู้สึกแบบเขาพยายามเฮ้ยทำไมยากจังเลยผู้หญิงคนนี้ทำยังไงดีเขาถึงจะไปเดทกับฉันนะเขาบอกว่าเขาอาจจะไม่ว่างเฮ้ยทำไงดีทำไงดีเดี๋ยวสักชั่วโมงนึงจะต้องโทรไปถามแล้วว่าได้หรือเปล่าเห็นไหมครับผู้ชายแบบร้อนรนแล้วที่อยากจะให้คุณไปเดทด้วยเขาจะรู้สึกว่าใช้ความพยายามสูงขึ้นแต่ง่ายหน่อยๆก็คือไม่ใช่ว่าโอ้โหพอยากเสร็จคุณก็มาบอกเขาอีกว่าอ๋อไม่ว่างเลยพรุ่งนี้ก็ไม่ว่างอีกเดือนนึงก็ไม่ว่างอีกปีนึงก็ไม่ว่างอย่างเงี้ยมันไม่ได้ยากนิดๆแล้วครับมันโคตรยากเลยนะครับอย่างนั้นเขาเรียกว่าไม่ได้ต้องการความรักจากผู้ชายคนนี้แล้วเว้ย ถ้าอย่างนั้นคุณก็ทำแบบนั้นได้นะครับถ้าไม่ได้ต้องการความรักนะแต่ถ้าเกิดคุณยังต้องการความรักอยู่คุณก็ยากไปก่อนเสร็จแล้วคุณก็ค่อยโทรกลับไปบอกเขาว่าโอเคเราว่างอยู่นะแต่อาจจะไปไม่ได้นานนะหรืออาจจะบอกไปว่ายังไม่แน่ใจเดี๋ยวบอกอีกทีนึงนะอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับนี่คือเทคนิคเขาจะรู้สึกถึงความพยายามแต่ความพยายามที่เขาทุ่มเทไป เขาก็ได้มันมาระดับหนึ่งนะครับเข้าใจไหมเหมือนคล้ายๆรางวัลปลอบใจอ่ะต้องมีบ้างไม่ใช่ว่ายากจนเกินไปหรือว่าง่ายเกินไปดังนั้นผู้ชายถูกดึงดูดเขาหาผู้หญิงที่มี2สิ่งนี้